นี่นะครับใส่ลงไปแล้ว เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ๋อใครล่ะ <laughs> อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ได้ของป่ามาแล้วนี่ วันนี้ได้ของป่าด้วยนี่ตอนนี้ ใช้เวทีแบบบ้านๆนี่เนี่ย ใช้แบบนี้แหละ เนี่ยเราก็ไปใกล้เลย ไก่ป่าครับวันนี้เมนูวันนี้นะครับไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมนี่เครื่องปรุงก็วันนี้มีตัวตึงด้วยนะครับถั่วเน่านะครับผมเกลือชูรส อันนี้พริกแดง ขมิ้นพริกป่นมะเขือเทศหอมหัวใหญ่มะนาวกระเทียม เนี่ยวันนี้จะจีถั่วเน่ากินกับถั่วเน่าทรงเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็น้ำมันต้นหอมผักชีตามด้วยหนังปองนะครับผมแกงผีใส่หนังปองเดี๋ยวเรามา หั่นปีก่อนนะครับ นี่ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ ใส่มะนาวก่อนนะครับ นี่นะครับกันไม่ให้มันสด ไก่ป่าครับวันนี้ สับแบบนี้เลยครับ ถ้าใส่ปลากระป๋องอร่อยนะครับปีนี้ นี่เลยครับผม โอ้มากเลยครับคุณผู้ชม แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องแล้วนะครับผม ที่มันดำๆอย่างกล้วยนี่ มะนาวนี่เลยนะครับมะนาวนี่สุดยอดเลยนี่ จะขาวแบบนี้นะครับ เช็ด ดูเหมือนเดิมครับนี่ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับใส่กระเทียมนิดหน่อย มันนี่เลยครับวางกระทะก่อนนะครับ นี่ วางกระทะลงก่อน คำมืดๆมาแล้วครับใส่น้ำมันลงไป ต้องใส่เยอะนะครับ เอาน้ำมันร้อนก่อนเอาละครับน้ำมันร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับ เทียมก่อน เอาละกระเทียมหอมตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ นี่ข้าวมิ้นนะครับผม ใส่ข้าวมิ้นแล้วก็ หน่อยตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยนี่พริกแดงนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ นี่สีนะครับใส่ลงไปแล้ว ถ้าเราใส่มะนาวครับมันจะขาวอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่มะนาวมันจะนี่นะครับมันจะออกสีช้ำๆหน่อย ฉันจะปิดฝาไว้ประมาณ สัก3 นาทีนะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม เอาละครับผ่านไปแล้ว3 นาทีมาลูกกันนะครับ1 2 3โอ้ ได้แล้วนะครับ เราจะใส่น้ำก่อน เอาละ มันนี่เลยครับ ผงนัวใส่ลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยเกลือ นี่ขาดไม่ได้ครับทุนเน่านะครับตัวตึงมันนี่แหละ เยอะหน่อยมันจะได้มีกลิ่นหอมอร่อยนะครับ พริกป่น ต้องใส่เยอะแซ่บอีดี นี่เลยครับผม ใส่ลงไป หนังปอง คนละชาติปิดฝาไว้อีกประมาณ15 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน เอาละครับระหว่างที่รอ เราก็เตรียม นี่รอแล้วนะครับ ต้นหอมผักชี โอ้ผักชีนี่เหรอสวยมากครับคุณผู้ชม มานี่เลยครับ ก็จะได้กินนะครับ <coughs> มาลูกกันนะครับผ่านไปแล้ว20 นาทีผมใช้ใกล้ๆแล้วก็ เป็นยังไง1 2 3นี่ตากล้องโอ้ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วครับผม ขอและฉันจะใส่ต้นหอมผักชีกันนะครับ เห็นเนาะใส่ลงไปเลยครับเพิ่มความหอม นี่ครับ แกงปีใส่หนังปองสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับ ไปเจอกันบนโต๊ะนะครับผม ถั่วเน่า จีถั่วเน่าทรงเครื่องกันนะครับ เอาลงไปแบบนี้เลย มันต้องใช้แบบนี้ อันนี้สักมาแล้วนะครับ กันไม้ไผ่ <laughs> ให้กันไฟไหม้นะ โอ้ย เอาละครับผมนี่โอ้ยโอ้ย ดี <laughs> ร้อน มาครับมาครับ กินแกงปีใส่หนังปองด้วยกันนะครับผม นี่ปีโอ้หายไปไหนหมดเนี่ย นี่นะครับ โอ้ควันยังออกอยู่เลยคุณผู้ชม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของกระเทียมที่เราเจียวไว้ครับใส่หนังปองลงไป เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมนี่วันนี้พวกเราจะกินกับนี่อันนี้ผักชี นี่ถั่วเน่าทรงเครื่องนะครับตามด้วยหนังปองนี่ครับผม มาครับมาครับ เข้าด้วยกันทุกคน หอม ไก่ยังคันตัวนี้วะ เอาเข้าไป หนังป้องนี่กรอบดีมากครับคุณผู้ชม อร่อยมาก ขออนุญาตล้ำเลยนะครับ อร่อยมาก น้ำแกงนี่อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ